สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เฮียหมูอยู่ที่หมอซิดนะหมอซิด <coughs> ตอนนี้อยู่หมอซิดแล้ว นั่งกินข้าวนะข้าวที่ ฟู้ดฟอร์ดที่หมอชิดนะครับ โอ้นะวันนี้ก็จะ มาพูดคุยกับ FC นะทำเป็นวิดีโอนะครับไลฟ์สดไม่ทันแล้วเดี๋ยวต้องไปขึ้นรถแล้ว นะก็ ชี้แจงกันหน่อยเลยไม่เจอกันหลายวันนะวันนี้ FC ลิเกนะครับ FC ลิเก ไม่ได้ดูลิเกมา6 วันแล้ว ไม่ดูการแสดงนะดูแต่คลิปย้อนหลังรูปภาพย้อนหลังนะครับ ก็เฮียหมูก็ ตอนแรกก็จะไปถ่ายน้องต้นข้าวนะครับ ถ้าพิมพ์ไปมันจะงงไปหมดเลย เอาเป็นบันทึกวิดีโอเลยตอนแรกเฮียหมูนะจะไป น้องต้นข้าวนะครับน้องต้นข้าวฟีเวอร์ที่ วัดไตรรัตนารามนะครับที่ อ่างทองนะอ่างทอง วันนี้นะเขาจะมีเล่นคอนเสิร์ตเล่นรับเชิญขึ้นเวทีก็เล่นประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงอ่ะ ประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงแล้วแต่งาน นะครับก็ เป็นงานของน้องต้นข้าวใช่ไหมแล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับและที่สำคัญคือโอ้งานติดกันเลยครับท่านผู้ชม งานวัดไตรแล้วก็ของ ที่มันชื่อจำวัดอะไรวัดเกตหรือวัดยาอะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ละ รุ่งฟ้าวันพรุ่งนี้ห่างกันเดินทาง1 นาทีอ่ะ นี่แหละคือถ้าเฮียหมูไปอ่างทองเนี่ย ก็คือ ไปถ่ายน้องต้นข้าวคืนนี้แล้วก็นอนรีสอร์ทที่อ่างทองเลย ที่อำเภอมันชื่อว่าอำเภอโพธิ์ทอง ก็ รุ่งเช้าวันพรุ่งนี้ก็บ่ายๆเย็นๆก็ไปถ่ายรุ่งฟ้าได้ต่อเลยสบายเลยครับ สบายเฮียหมูเลยนะครับเพราะว่าเฮียหมูไปไหนต้องแบกกล้องหนักกระเป๋าโอ้ เอา กระเป๋าเนี้ยขาดเลยเห็นปะเนี่ย มันประมาณสัก30 กิโลได้อะ แล้วก็มีขาตั้งเล็กเพราะว่าขาตั้งใหญ่จะอยู่ที่รถพี่โยสองตัวนะครับขาตั้งใหญ่ ว่าอันนี้สาย เคลื่อนที่นะแล้วก็จะมีกิมบอลอีกตัวหนึ่ง กล้องอีกหนักมากครับ คือการทำงานจะเหนื่อยมากเพราะว่าเฮียหมูไม่ได้ไปรถส่วนตัวไงเฮียหมูว่าเป็นคนสู้ชีวิตเนี่ย เฮียหมูสู้ชีวิตมากนั่งวินมอเตอร์ไซค์นั่งรถตู้นั่งรถทัวร์นั่งรถเมล์ทุกอย่างครับ เรา สู้นะเป็นคนสายสู้นะครับ ลำบากหน่อยแล้วก็ไปนะไปรอรถเป็นชั่วโมงแล้วก็รอนี่นั่งรอรถนานมากเลยนะโหสะตื่น ได้นอน2 ชั่วโมง ว่าจะรีบไปซะหน่อยเอ้า ปรากฏว่า ได้รอบ4 โมงเอาแล้ว งานมารอนานเลยเนี่ย แล้วก็ มาต่อมาเข้าเรื่องงานต่อก็คือทีนี้เนี่ยประเด็นคือ16 17เนี่ยผมไปอ่างทองผมก็สบาย แต่ว่าแม่ FC ก็ลิเกเนี่ยผมโพสต์อย่างเชิงไปโอ้โหมาเต็มเลยเนี่ยแล้วใน inbox ด้วย อยากให้ไปถ่ายลิเกเพราะว่าลิเก ไม่มี6 วันแล้วนะอยากให้ไปถ่ายลิเก นะครับเพราะว่าลิเกไม่มีคลิปไม่มีอะไร6 วันแล้ว ผมก็โอ้ว่ะ ไปลิเกก็ได้ เพราะว่า เดี๋ยวน้องต้นข้าวก็จะมียาวเลยนะเล่นที่กาญจนบุรีนะ18 19 20หลายวันเลยครับส่วนมากอยู่กาญหมดเลย เพราะน้องต้นข้าวอยู่จังหวัดกาญ แล้วน้องจะเลิกดึกไม่ได้ เพราะน้องต้องไปเรียน น้องเป็นเยาวชนอยู่นะอายุ12 ปีเองนะ เก่งมากเลยร้องเพลงโหจนได้ฉายาว่าผึ้งน้อยอ่ะ คนต่อแถวยาวมากเลยนะท่านผู้ชม แล้วจัดแถวเนี่ยไม่ได้จัดแค่คนสองคนครับต้องแบบ บางทีใช้โอ้โห รปภเขาเรียกว่าอะไร security หรือก็ทีมงาน staff อ่ะ7-8 คน10 คนนะถึงจะกั้นอยู่นะครับเพราะคนมันลืมเลยครับต้องกว่าจะจัดแถวได้นะยาวไปดู สุดลูกตา คนก็รอนะ นั่นแหละทีนี้ก็วิ่งถ่ายงานสองทางนะท่านผู้ชมก็บอกตรงๆนะว่าไปลิเกด้วยไปน้องต้นข้าวด้วยเพราะลิเกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะมีช่วงแกปหยุดไง มันจะมีช่วงแกปหยุดที่เป็นช่วงหน้าฝนน่ะลิเกเขาจะไม่ได้เล่นน่ะ เราก็ไปตามถ่ายน้องต้นข้าวเพราะน้องก็เป็นรับเชิญเนี่ยเขาจะเล่นประมาณ40 นาที นะครับถ้าเล่นในโดมเล่นก็เล่นได้ลิเกก็เล่นได้ถ้ามีโดมนะ นั่นแหละก็ประมาณนี้เฮียหมูก็ ตอนนี้จองตั๋วแล้วเตรียมเดินทางไป วัดเนื่องจำนงนะวัดเนื่องจำนงนะครับไปถ่ายลิเกก่อนนะแม่ FC โอเค ไม่ต้องซีเรียสแล้วเฮียหมูไปถ่ายลิเกนะครับพกกล้องไปได้ชมภาพสวยๆจากเฮียหมู อีกนะครับ เฮียหมูถ่ายภาพเจาะหน้าน้องนุ่นนะ ป้าเข้าไปนะแล้ว เอามาลงนะโอ้โหคนชอบมากเลยเจาะซูมหน้าเดี๋ยววันนี้จะเจาะซูมหน้าอีกเจาะแบบเห็นอย่างนี้เลยครับเห็นยันขนตาเป็นเส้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 นเลยครับ เห็นเป็นเส้นอย่างนี้เลยครับนะ นะก็ แล้ววันนี้เห็นเขาบอกว่าเขาทำหน้ามาใหม่ทำคางใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าจะสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวเฮียหมูไปถ่ายเจาะมาให้ดู นะเจอกันที่วัดเนื่องจำนงนะไปช้าหน่อยเพราะว่าได้รถรอบเย็นนะครับไปถึงนู่นก็เกือบ6 โมงแหละ6 โมงอ่ะโอ้ ผมว่าต้องมี6 โมงกว่าว่ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ไป ส่วนวันพรุ่งนี้รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีไปที่อ่างทอง เนี่ยผมก็ต้องดูอีกครับผมจะได้ไปไหม ต้องดู เพราะว่าถ้าผมไปวันนี้อ่างทองยังไงผมก็ได้ถ่ายไม่เป็นไรอาถ่ายเนื่องจำนงก่อน ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะว่าจะได้ไปวัดเนื่องได้ไปอ่างทองไหม แล้วก็ต่อเนื่องชัยนาทไหมก็อยู่ที่แรง support ของแม่แม่ FC ด้วยนะครับเพราะว่า มันค่าใช้จ่ายมันสูงนะฮะแต่ว่าผมทำงานผมลุยสุดสุดสุดติ่งนะครับ <laughs> ผมลุยนะครับ ลุยจนแบบล้อหมุนจนคนกลับจนส่งน้องเรียบร้อยแหละทุกงานเป็นแบบนี้ ไปน้องต้นข้าวผมก็อยู่จนน้องล้อหมุนกลับเลยนะเดินตามส่งไปถ่ายจนล้อรถ หายลับเหมือนกันเลยครับมันเป็น signature ของผมครับไปถ่ายน้องอิงฟ้าก็อย่างเงี้ยจนกว่าน้องอิงฟ้าจะปิดประตูออกไป ไปถ่ายน้องอิงก็เหมือนกันครับ ที่ผมไปถ่ายคือระดับประเทศนะ <laughs> ผมต้องเป็นคอนเทนต์ระดับประเทศนะที่ไปก็น้องอิงฟ้ามิสแกรนด์นะครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง น้องนุ่นดำดงนะในชนกก็มาในน้องต้นข้าวนะนี่น้องต้นข้าวสาวน้อยมหัศจรรย์ คนนี้สาวน้อยมหัศจรรย์ของแท้เลยครับโหมาแน่ๆครับ แล้วก็ คลิปแต่ละคนนี่ไปถ่ายล้านวิวล้านวิว300,000 400,000โอ้หลักหมื่นหลักแสน ล้าน แล้วก็ สาวน้อยมหัศจรรย์คนแรกที่ผมเห็นมาคือ น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับที่จะเป็นมหาชนแบบนี้นะ น้องอุ๋งอิงนี่มาถ้าจะมหาชนแล้วฮะ นะเก็บเห็ดก็เก็บไม่ทันนะครับท่านผู้ชม น้องต้นข้าวนี่ก็เก็บเห็ดไม่ทันแล้วนะเดินเก็บเห็ดเนี่ย อีกอนาคตนี่ไกลมากเลยครับและอายุยังน้อยอยู่เนี่ย ก็ เจอกันนะฮะ FC เดี๋ยวเฮียหมูก็เก็บของเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย เตรียม ไปที่วัดจำนงแต่ข้อดีในการไปถ่ายน้องต้นข้าวคือมันไลฟ์สดได้โอ้เลยเฮียหมูชอบไลฟ์สดนะครับโอ้โห เน็ตล่ม2ที่เลย ผมไป2งานล่ม2งานเลยครับไม่คิดว่ามันจะล่มเน็ตมีอยู่70 เมกอะ แต่พอเวลาน้องขึ้นโชว์อะ เน็ตหายเลยครับเพราะคนโอ้โหหยิบมือถือกันแน่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเครื่องอะ เน็ตหายครับเน็ตหายแม้กระทั่งเปิดมือถืออย่างเงี้ย เปิดมือถือเพื่อ จะเปิดดูว่ามัน ว่าเป็นคอมเมนต์ยังไงเปิดไม่ได้เลยครับสัญญาณแบบหาย2งานนะครับ โอ้แรงจริง bye bye ขอบคุณฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้เราไปหาน้องนุ่นกัน นะน้องนุ่นเนชนกวันนี้ดูเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ยดำดงหรือเปล่าหรือเรื่องอะไรครับ ไม่รู้เรื่องไม่ได้ติดตามลิเกเลยเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไปถ่าย6วันไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขาเลยนะบ๊ายบาย สวัสดีนี่มา ขึ้นรถแล้วจ้ะ ชัวร์ วันนี้นะฮะวัดเนื่องจำนงนะฮะ พี่หมูนั่งรถตู้ไปลงหนองซากนะหนองซากวัดเนื่องจำนง แล้วก็เดี๋ยวจะต่อ แก๊ป ต่อวินไปที่วัดนะครับ ถึงประมาณสัก6 โมงนะโมงกว่าๆรอชมไลฟ์สดได้เลยนะครับ